ขอเสียงสาวกเจเจตลินหน่อยครับผม ใจเรานั้นสักทียังไงมันลอยลอยไปอยู่กับเธอว่า ใจเรานั้นสักทียังไงมันลอยลอยไปอยู่กับเธอถ้าทางจะเอาไม่อยู่หน้าตัวที่กูไม่ถูกหัวใจจะกลางถูกที่ยึดไปเมื่อวานนี้หัวใจที่ตนมันเด็กไม่ทันได้ใบขับขี่ควบคุมอย่างดีก็ยังมีก็ยังหลุดมาฮะ ใจเรานั้นสักทียังไงมันลอยลอยไปอยู่กับเธอที่ใจกลับมาเหมือนเก่าก็ยังกลัวกลัวกล้าที่มันกลับมาก็ไม่รู้ว่ามันจะมาไหมถ้าเธอไม่ยอมให้กลับหรือมันกลับมาไม่ได้ก็คงต้องยอมอยู่ตรงไหนก็ให้มันอยู่แล้ว ให้อยู่กับเธอแล้วกันนะ อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้ต่าง ถ้าอย่างนั้นคงต้องวางในใจเลี้ยง กระโดดขึ้นมาเอาไปเลยไปเอาไปเลยไปเอาไปเลยไปฉันจะคอยดูแลว่าไปเลยไปใจงอแงตามใจใจเราก็เลยตามใจว่า ไปเลยไปฉันจะคอยดูแลไปเลยไปใจงอแงตามใจใจเราก็เลยตามใจฝากให้เธอเลี้ยงดู ให้อยู่กับเธอและกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้ต่าง ใจอย่างนั้นคงต้องวางในใจเลี้ยง เฮ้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  แต่จริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นนะตัวนิดเดียว อย่างกับพริกขี้หนูตอนนั้นเชียร์ ตัวนิดเดียวจึงแสบถึงเผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะพังจะพอเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรลองได้กินนะ อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ แม่พี่ขี้หนู แม่พี่ขี้หนู พอตามที่ตัวอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พี่ขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงต้องเสี่ยงขอชิมว่าเปิดตัง อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอะไรอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด เปิดตัง อยากศึกษามาแล้วดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอะไรอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด อยากทดลองของเด็ดสักทีอะไรอย่างนี้ต้องกินให้เข็ดเฮ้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  สวัสดีจ้าเบิร์ดมาแล้วจ้า เฮ้ เฮ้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  จากเป็นคนที่เคย ผ่านคืนผ่านวันและเวลาไม่ต้องใจเวียนหัวหาเรื่องใกล้ตัว จะไม่นานจะไม่รักใคร จบมาจากไปฉันใกล้ตัวอยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป โอ้ no ลองกันว่า ดูว่าคนที่แข็งแรงฟ้าด้วยกันจะเจอตัว กะลองพบแกเซ็งใจเจ้ากันก็รักแบบไม่รู้ว่า loving you too ไม่รู้ว่าเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมที่ใจฉันกลัว ก็รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you เธอจะตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา Loving you up too ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึง ยาวยาวอ่ะชิวๆได้ไหมรู้ไหมที่ใจฉันกลัว รักเธอมากเกินมากไปมากมากมากมาย But don't you เธอจะตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา Hey! Hey, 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 hey. I hate to lie ก็แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย มาจ้องตากันหน่อย ตาตาตาที่เธอเจอคราวนี้แบบตัวต่อตัว หัวใจฉันมันเวียน เร็วไม่รู้ไปไหนตอนไหนพร้อมกันว่าในค่ำคืนที่ฟ้าจะดาวแสงดาวมันเป็นใจอ่ะ เธอบอกมาว่า ยังไม่อยากให้เช้าเลยใครไม่อยากให้เช้าโยกขึ้นมาแล้วเช้าไม่กลัว เช้าแค่ไหนก็ไหว พอมือไปเท่านั้นก็คู่ฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน ในค่ำคืนที่ฟ้าจะกาวแสงดาวมันเป็นใจ เธอบอกมาว่าตั้งสุดใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลย รับกันไป เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะ เช้าแค่ไหน ไหวเป้าไหวเป้าไหวเป้าพอ อีกนานแค่ไหนก็กุมมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน ขอบคุณแดนเซอร์ข้างล่างด้วย ร้องกันหน่อย แวบเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอน่าโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหนสรุปมาไปก็มันไม่ดีไม่งามเฮ้เฮ้เฮ้ เลยไม่บอกทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเลย จนเธอมาจอเบอร์โทรเข้า อยากบอกฉันเลยจึงว่าให้รีบโทรหาพร้อมกันว่า เบอร์ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจตอบว่า ว่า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  ลงมาจากเรียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้ ฉันน่ะกำลังเจอไปแล้ว ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ เฮ้ เฮ้
เอาละครับขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกรอบให้กับคุณตั้มเดอะสตาร์
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณตั้มมาเจอกันโอ้โห อันนี้ไม่ค่อยเลยนะครับคุณหลิงครับ
ขอบคุณครับ
ออกนอกหน้าหน่อยค่ะ
โอ้
เป็นไงคุณตั้มยังเหนื่อยอยู่ไหมครับ
พี่ถามว่าอะไรนะ
ยังเหนื่อยอยู่ไหมครับ
พี่ได้ยินเสียงลมหายใจของผมไหม
อันนี้คือปกติดีนะครับ
หอบดีครับผม
เอาอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้โอ้โหแฟนคลับ
อ๋อ
เยอะมากเยอะมากใช่
มาให้ดอกไม้แบบนี้ให้กับคุณตั้มเหมือนกันแต่ว่าวันนี้คุณตั้มก็มีของขวัญมาให้เราแฟนคลับเหมือนกั
เฮ้
น
เป็นอะไรไม่ได้นอกจาก
ขอบคุณ
นี่เลยครับเดี๋ยวเราแจกให้เลยนะครับเป็นร่มสวยๆนะครับจากทาง MG นั่นเอง
ครับ
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้คุณตั้มนะครับรับของที่ระลึกจากของขวัญจากแฟนคลับก่อนนะครับ โอ้โหโอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวนะครับวันนี้เราจะมีคำถามง่ายๆนะครับแจกของรางวัลรอบนี้ถึง2รางวัลเลยคำถามแรก เรามาถามกันง่ายๆดีกว่าคุณหลิง
อ่า ค่ะ
ผมอยากจะทราบว่าวันนี้นะครับเราได้มาเปิดตัวกับรถยนต์ในเครือ MG นะครับนั่นคือ New MG5 BeProgressive นั่นเองผมอยากจะถามว่าในเครือ MG นะครับนั้นเป็นรถยนต์มาตรฐานยุโรปมาจากประเทศอะไรครับ
อ่าใช่
คุณตั้มช่วยดูนิดนึงนะครับว่า
ให้คุณตั้มเลือกเลยค่ะ
คนไหนดี
ผมเห็นคุณพี่ผู้ชายคนนี้อะไรนะ อังกฤษครับผม
อังกฤษ
ฮะ
มั่นใจหรือเปล่าครับ อังกฤษเป็นคำตอบที่
มั่นใจร้อย ถูก
ถูกต้องครับ
เย้
เดี๋ยวรับของรางวัลเลยนะครับ
ทุกคนอย่าอิจฉาครับปรบมือแสดงความยินดีครับผมนี่ไง
แต่ละคนอันนี้มองบนบุญฝากตลอดนะครับ
ฮะ
อีกหนึ่งคำถามดีกว่าเกี่ยวกับคุณตั้มเมื่อสักครู่ที่ได้มามอบเสียงเพลงนะครับแล้วก็สร้างความสนุกให้สำหรับเราแฟนคลับอะไรครับน้อง
ครับ ครับผม เอเลี่ยนใช่ไหม
ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมด
อันนี้เห็นว่าเหมือนพี่ตั้มเลยใช่ไหมครับเลยซื้อมา
ผมก็อุตส่าห์ไม่พูดพี่ก็ยังจะพูด
<laughs> อันนี้แซวเล่น
ครับผม
สำหรับแฟนคลับที่ได้รับชมนะครับกับคุณตั้มได้ตั้งแต่ต้นชั่วโมงจนถึงตอนนี้เลยคำถามง่ายๆครับผมอยากจะถามว่าคุณตั้มร้องเพลงไปทั้งหมดกี่เพลงครับ
อ่า
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ้าวคนไหนทราบคำตอบยกมือ
ยกมือเลยค่ะ
คนไหนดีครับพี่
ให้คุณตั้มเลือก
มองไม่ทันอ่ะเอาพี่บอกว่าไงนะคนนี้ใช่
คนไหนดีครับคุณตั้ม
คุณ
ไหมฮะ
เมื่อกี้ผมแอบนับอยู่
กี่เพลงนะ 8เพลงผิดครับ
เพลงผิดค่ะ
คนไหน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 
เอางี้เมดเล่รวมเป็นหนึ่งเพลง อะไรฮะ5ผิดครับ7เพลง7เพลงหนูยืนขึ้น7เพลง
และเป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับผม
เอารับของรางวัลไปเลยนะครับ
ครับ เดี๋ยวนะ
ทำไมครับ
ถูกหรือเปล่า7เพลง
อันนี้คุณตั้มไม่รู้คุณตั้มบอกถูกผมว่าถูกครับ
เดี๋ยวนะโอ้ยผมก็ลืมเหมือนกันเนี่ย
ก่อนที่จะให้คุณตั้มลงไปพักผ่อนนะครับอยากให้คุณตั้มได้ฝากผลงานนะครับให้แฟนคลับได้ติดตามนะครับ
ฮะ ก็สำหรับผลงานนะครับผมก็ตอนนี้มีรายการครับรายการ4โพธิ์ดำครับผมแล้วก็ มีอีกหนึ่งรายการที่คืนนี้กำลังจะ on air นะครับผมนั่นคือรายการเดอะสตาร์ถามว่าผมกลับไปประกวดอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าไม่ใช่
ครับผม
เราไปทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับผมซึ่งปีนี้ขอ spoil นิดนึง
ค่ะ
หวั่นใจเหมือนกันว่าคลื่นลูกใหม่แรงมาก
ครับผม
เขาไม่ได้มาเล่นๆต้องบอกว่าในเรื่องหน้าตา เรื่องการร้องต่างๆทุกอย่างค่อนข้างดีกว่าผมด้วย ตรงนี้มันเลยหวั่นใจแต่ยังไงก็อยากให้คนเชียร์กันนะครับผมคืนนี้ 20:15 น.ทางช่องวันกับเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่ 12แล้วก็มีอีกครับผมแฟนพี่โตโน่รอนานหน่อยนะครับผมขอพูดยาวๆเลย
ค่ะ
มีอีกหนึ่งรายการครับผมอีกประมาณ2
ครับ
เดือน 3 เดือนเจอกันประมาณนี้นะครับผมเป็นรายการใหม่ซึ่งก็ น่าจะสนุกอยู่นะครับเป็นรายการที่ทำให้ทุกคนได้ลุ้นแล้วก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมเคยทำด้วยครับผมยังไงฝากติดตามครับ
ครับผม ก็ถ้าเกิดแฟนคลับคุณตั้มตัวจริงก็อย่าลืมติดตามผลงานคุณตั้มด้วยนะครับแต่ว่าคุณตั้มอย่าเพิ่งลงไปไหนนะครับตอนนี้
ค่ะ
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับผมขอเรียนเชิญผู้บริหารพรามออโต้ MG นครปฐมด้านบริถ่ายภาพกับศิลปินของเราด้วยครับ
เชิญเลยค่ะ
เรียนเชิญเลยครับ นี่เลยครับ เราโฉมหน้าผู้บริหารที่เนรมิตงานดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้เหล่าแฟนคลับได้มาพบกับศิลปินที่คุณรักด้วยและลำดับต่อไปผมขอเรียนเชิญคุณโตโน่ เรียนเชิญเลยครับพี่โตโน่ครับ ถือได้ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ทาง MG นะครับได้มาเนรมิตนะครับกับลานด้านหน้า Central Plaza Salaya นี้นะครับให้เหล่าแฟนคลับได้มาใกล้ชิดกับศิลปินที่คุณรักและแน่นอนว่าถ้าเกิดท่านไหนนะครับอยากจะมีรถยนต์คุณภาพทันสมัยนะครับและตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคุณอย่าลืม MG ครับและลำดับนี้ขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารนะครับคุณตั้มและคุณโตโน่ด้วยนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอเชิญ คุณตั้มเข้าไปพักได้เลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ